โดยจะเริ่มมีอาการคันบริเวณแคมนอก แคมใน บริเวณคลิตอริส ไปจนถึงบริเวณปากมดลูกค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ อาการคันช่องคลอดนะคะ เป็นอาการที่พบได้บ่อยในสาวๆค่ะ บางคนก็เป็นแล้วก็หายเองนะคะ แต่อาการคันบริเวณช่องคลอดบางครั้งนะคะ ถ้าหากปล่อยทิ้งไว้ ก็อาจจะไม่ส่งผลดี อาจจะเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรงได้ วันนี้เรามาทำความรู้จักกันนะคะ ว่าการคันช่องคลอดเป็นอย่างไร สาเหตุและวิธีดูแลสุขภาพจากอาการคันช่องคลอดควรทำอย่างไรนะคะ อาการคันช่องคลอดก็คืออาการคันบริเวณอวัยวะเพศหญิงหรือช่องคลอด ส่งผลทำให้เกิดอาการระคายเคือง แสบคันช่องคลอด หรืออักเสบ และมีอาการปวดเวลาที่มีอาการคันด้วยนะคะ ซึ่งอาจเกิดจากความไม่สมดุลของแบคทีเรีย ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อ หรืออาจอยู่ในช่วงวัยหมดประจำเดือน อาการคันช่องคลอดอาจเกิดมาจากความผิดปกติบริเวณผิวหนังบริเวณช่องคลอด หรืออาจเกิดมาจากการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือบางคนอาการคันช่องคลอดอาจเกิดเนื่องมาจากความเครียด หรือเป็นโรคมะเร็งปากช่องคลอด หากมีอาการผิดปกติบริเวณช่องคลอด หรือเกิดอาการคันอย่างรุนแรงควรปรึกษาสูตินรีแพทย์ทันทีนะคะ แต่อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเกิดมาจากความเครียด หรือเป็นอาการนำของมะเร็งปากช่องคลอดนะคะ สาเหตุของอาการคันช่องคลอดก็มีด้วยกันหลายสาเหตุค่ะหนึ่งนะคะก็คือมีอาการระคายเคือง ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ได้รับสารเคมี หรือว่าโดนสารเคมีที่บริเวณผิวหนังของช่องคลอดทำให้เกิดอาการระคายเคือง และทำให้เกิดอาการผื่นแพ้คัน สารเคมีที่ทำให้เกิดอาการระคายเคืองบริเวณช่องคลอดนะคะ ก็ได้แก่สบู่ โฟมอาบน้ำ น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้น ยาสวนล้าง ยาคุมกำเนิดเฉพาะที่ครีม ยาขี้ผึ้ง กระดาษชำระที่ใช้เช็ดทำความสะอาด โดยเฉพาะกระดาษชำระที่ผสมน้ำหอม หรือการใช้ผลิตภัณฑ์ในการซักชุดชั้นใน เช่นผงซักฟอก หรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม สอง ค่ะ สาเหตุมาจากการเป็นโรคผิวหนัง อาการคันบริเวณช่องคลอดอาจเกิดจากโรคผิวหนังบางชนิด เช่นโรคกาก โรคสะเก็ดเงิน หากผู้ป่วยเป็นโรคผิวหนังชนิดนี้อยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้มีอาการผื่นแดงและคันบริเวณช่องคลอดได้สามนะคะ สาเหตุมาจากการติดเชื้อราในช่องคลอด ซึ่งการเกิดการติดเชื้อราบริเวณช่องคลอดนะคะ เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้หญิงค่ะ ยิ่งหากมีการเจริญเติบโตของเชื้อรา ยิ่งทำให้ส่งผลต่ออาการคันบริเวณช่องคลอด หรือบางรายนะคะ อาจเกิดจากอาการตกขาวคันก่อนมีประจำเดือน ซึ่งส่งผลให้เกิดเชื้อราบริเวณช่องคลอดเป็นระยะเวลานานค่ะ และบางรายนะคะ ก็อาจจะเกิดจากอาการมีตกขาวมากก่อนจะมีประจำเดือน ซึ่งถ้าหากว่ามีการหมักหมมนะคะ สะสมบ่อยๆ ก็จะส่งผลทำให้เกิดการติดเชื้อรา ลักษณะที่เด่นชัดของอาการติดเชื้อราบริเวณช่องคลอดนะคะ ซึ่งแม่จ๋าเคยพูดไปหลายคลิปเลยนะคะ นั่นก็คือลักษณะของตกขาวค่ะ ตกขาวของการติดเชื้อราที่ช่องคลอดนะคะ จะมีลักษณะเป็นก้อน เป็นแผ่นนะคะ คล้ายๆนมบูดนะคะ สีขาวออกเหลืองค่ะ มีอาการคันแสบร้อนนะคะ ร่วมกับตกขาวปริมาณมากค่ะสี่นะคะ อาการคันช่องคลอดซึ่งมีสาเหตุมาจากการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ในช่องคลอดของคุณผู้หญิงนะคะ จะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่แล้ว ซึ่งมีทั้งแบคทีเรียชนิดดี และแบคทีเรียชนิดไม่ดี และถ้าหากว่าช่องคลอดนะคะ เกิดเสียสมดุลนะคะ เช่นสมดุลกรดด่าง ก็จะทำให้แบคทีเรียชนิดดีเนี่ยตาย ทำให้แบคทีเรียชนิดไม่ดีเจริญเติบโตมากขึ้น แล้วก็ก่อโรค และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ช่องคลอดติดเชื้อแบคทีเรียก็มาจากการมีเพศสัมพันธ์ค่ะและห้านะคะ อาการคันช่องคลอดจากการติดเชื้อจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ทำให้มีอาการคันบริเวณช่องคลอดนะคะ ก็ได้แก่โรคหนองในเทียม หูดที่อวัยวะเพศ โรคหนองใน โรคเริมที่อวัยวะเพศ และภาวะติดเชื้อปรสิตจากการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งลักษณะเฉพาะนะคะของการติดเชื้อบริเวณช่องคลอดจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะก็สังเกตได้จากตกขาวเช่นเดียวกันค่ะ เช่นตกขาวจะมีลักษณะเป็นสีเขียว สีเหลือง และมีอาการปวดขณะถ่ายปัสสาวะ หก นะคะ สาเหตุจากวัยหมดประจำเดือนค่ะ เมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนะคะ ฮอร์โมนของคุณผู้หญิงก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนจะลดลงค่ะ ซึ่งส่งผลทำให้น้ำหล่อลื่นนะคะ บริเวณช่องคลอดลดลง จนส่งผลให้ช่องคลอดนะคะ แห้ง มีอาการคัน แล้วก็ระคายเคืองได้ค่ะเจ็ดนะคะ สาเหตุมาจากความเครียดค่ะ เพราะความเครียดนะคะ จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง ร่างกายอ่อนแอลงนะคะ ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ทำให้เกิดอาการคันได้ค่ะ และเจ็ดนะคะ สาเหตุมาจากมะเร็งปากช่องคลอด อาการหนึ่งนะคะของมะเร็งปากช่องคลอดนะคะ ก็คืออาการคันค่ะ โดยจะเริ่มมีอาการคันบริเวณแคมนอก แคมใน บริเวณคลิตอริส ไปจนถึงบริเวณปากมดลูกค่ะ